ครั้งที่ หกสิบหก
ในสังยุตตนิกายนิทานวรรคโอปัมมสังยุตอานิสูตร มีข้อความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ตะโพนชื่ออานกะของพวกกษัตริย์ พระนามว่าทสารหะได้มีแล้ว เมื่อตะโพนแตก พวกทสารหะได้ตอกลิ่มอื่นลงไป สมัยต่อมาโครงเก่าของตะโพนชื่ออานกะก็หายไป ยังเหลือแต่โครงลิ่ม แม้ฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุในอนาคตกาล เมื่อเข้ากล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวแล้ว อันลึก มีอัฏฐะอันลึก เป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตธรรม จักไม่ปรารถนาฟัง จักไม่เข้าไปตั้งจิตเพื่อรู้ และจักไม่สำคัญธรรมะเหล่านั้นว่าควรเล่าเรียน ควรศึกษา แต่ว่าเมื่อเข้ากล่าวพระสูตรอันนักปราชญ์รจนาไว้ อันนักปราชญ์ร้อยกรองไว้ มีอักษรอันวิจิตร มีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นของภายนอก เป็นสาวกภาสิทธิ์อยู่ จักปรารถนาฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับ จักเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตเพื่อรู้ และจักสำคัญธรรมเหล่านั้นว่าควรเรียน ควรศึกษา ดูกระภิกษุทั้งหลาย พระสูตรเหล่านั้นที่ตถาคตกล่าวแล้ว อันลึก มีอัฏฐะอันลึก เป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตธรรม จักอันตรธาน ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุดังนี้นั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเขากล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวแล้ว อันลึก มีอัฏฐะอันลึก เป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตธรรมอยู่ พวกเราจักฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับ จักตั้งจิตเพื่อรู้ และจักสำคัญธรรมะเหล่านั้นว่าควรเรียน ควรศึกษาดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ ข้อความในพระสูตรนี้ไม่ได้จำกัดว่าใครกล่าว แต่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเมื่อเขากล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวแล้ว ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใด และก็กล่าวในสมัยใด ถ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเล่าเรียน ไม่ควรศึกษา ไม่ควรเงี่ยโสตลงสดับ ก็จะเป็นเหตุให้พระธรรมอันตรธาน แต่ว่าถ้าผู้ใด กล่าวพระสูตรที่นักปราชญ์รจนาไว้เป็นของภายนอกเป็นสาวกภาสิทธิ์ คือเป็นความเข้าใจของสาวกโดยที่ไม่มีในพระธรรมวินัย แล้วก็ผู้นั้นคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรเล่าเรียนควรศึกษา ควรเงี่ยโสตลงสดับถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นเหตุให้พระธรรมวินัยอันตรธาน ในเรื่องของข้อประพฤติปฏิบัติหรือการเจริญสติปัฏฐานก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรหรือว่าสูตรอื่นๆจะต้องพิจารณาไตร่ตรองเพราะเหตุว่าเป็นอัตถะอันลึก ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะรู้ง่าย ผู้ที่ เป็นพุทธศาสนิกชนที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ไม่ควรที่จะยึดถือความเห็นของตน ถึงแม้ว่าจะได้ฟังได้ศึกษา หรือว่าได้ฟังตามๆกันมาได้เชื่อตามๆกันมาอย่างนั้นเป็นเวลาที่นานแล้วสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ไม่ควรที่จะยึดถือในความเห็นอันนั้นว่าเป็นความเห็นที่ถูกต้องแล้ว เพราะเหตุว่าความเห็นนั้นอาจจะผิดก็ได้ ไม่ใช่ว่าเมื่อฟังตามๆกันมาหรือว่าเชื่อตามๆกันมาแล้วความเห็นที่ได้ฟังได้เชื่อตามๆกันมานั้นจะต้องถูกเสมอไป และบุคคลในครั้งนี้ ก็ไม่ต่างกับบุคคลในสมัยพุทธกาล ก็มีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าไม่ควรจะยึดถือในความเห็นของตนถึงแม้ว่าจะได้เคยศึกษาหรือว่าเคยเชื่อเช่นนั้นตามๆกันมามากแล้ว ในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสจังกีสูตร มีข้อความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในโกศลชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงพรามณคามของชนชาวโกศล ชื่อว่าโอปสาทะ ได้ทราบว่าณที่นั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าไม้สาละอันชื่อว่าเทพวัน ทางทิศเหนือแห่งโอปาสาทะพรามณคาม สมัยนั้นพราหมณ์ชื่อจังกีปกครองโอปาสาทพรามณคาม ซึ่งคับข้างด้วยประชาชนหมู่สัตว์ เป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นราชสมบัติที่พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงโปรดพระราชทานเป็นรางวัลให้เป็นสิทธิ์ของจังกีพราหมณ์ พวกพราหมณ์และพวกคฤหบดีชาวโอปาสาทพรามณคาม ได้สดับข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จมาประทับณป่าไม้สาละ ทางทิศเหนือของโอปาสาทพรามณคาม เมื่อพวกพราหมณ์กับพวกคฤหบดีได้ทราบอย่างนั้นก็พากันมุ่งหน้าไปทางป่าไม้สาละวันชื่อว่าเทพวันเพื่อไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้นจังกีพราหมณ์กำลังนอนพักผ่อนกลางวันอยู่ในปราสาทชั้นบน เมื่อเห็นผู้คนพากันมุ่งหน้าไปทางป่าไม้สาลวันนั้น ก็ได้เรียกนักการมาถาม เมื่อทราบว่าพระผู้มีพระภาคประทับณที่นั้นแล้ว จังกีพราหมณ์ก็ให้นักการไปบอกพวกพราหมณ์กับพวกคฤหบดีนั้นให้รอ เพื่อว่าตนเองก็จะได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วย และในครั้งนั้นก็มีพวกพราหมณ์ต่างเมืองประมาณห้าร้อยคน ได้พักอยู่ในโอปาสาทพราหมณคามด้วยกิจธุระบางอย่าง เมื่อพวกพราหมณ์ต่างเมืองห้าร้อยนั้นได้ทราบว่าจังกีพราหมณ์จะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ก็ชวนกันไปหาจังกีพราหมณ์ และก็บอกว่าจังกีพราหมณ์ไม่สมควรจะไปเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมควรจะเสด็จมาหาท่านจังกี เหตุผลที่พวกพราหมณ์ห้าร้อยคนบอกจังกีพราหมณ์ว่าไม่สมควรจะไปเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมควรจะเสด็จมาหาท่านจังกีนั้น พวกพราหมณ์ห้าร้อยนั้นก็ให้เหตุผลว่าเพราะเหตุว่าท่านจังกีเป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งฝ่ายมารดาบิดา เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีวิชามาก จบไตรเพท มีรูปงามน่าเลื่อมใส มีวาจาไพเราะ เป็นอาจารย์และปาจารย์ของคนเป็นอันมาก นี่ก็เป็นเรื่องศรัทธาความเลื่อมใสของคน ซึ่งมีความเลื่อมใสในบุคคลใดก็เห็นว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่ควรเลื่อมใสด้วยประการทั้งปวง และพราหมณ์เหล่านั้นก็ให้เหตุผลว่าแม้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เคารพนับถือนอบน้อม จังกีพราหมณ์ หรือแม้พราหมณ์โปกขรสาติก็เคารพนับถือบูชานอบน้อมท่านจังกีพราหมณ์ด้วย เพราะฉะนั้นท่านจังกีไม่ควรจะไปเฝ้าพระสมณโคดม แต่พระสมณโคดมควรจะเสด็จมาหาท่านจังกี นี่ก็เปรียบเทียบให้เห็นความเลื่อมใสว่าพวกพราหมณ์ก็ย่อมจะนับถือเคารพพวกพราหมณ์ต่อๆกันมาตามๆกันมา แม้ว่าพระผู้มีพระภาคจะทรงคุณมากเพียงไร พวกนั้นก็ยังเห็นว่า ท่านจังกีพราหมณ์นั้นควรจะเป็นที่เคารพนับถือมากกว่า แต่ท่านจังกีพราหมณ์ ก็ได้ให้พราหมณ์เหล่านั้นฟังเหตุผลของท่านบ้าง และท่านก็กล่าวว่าเพราะเหตุใดท่านจึงสมควรจะไปเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมพระองค์นั้นไม่สมควรเสด็จมาหาท่าน จังกีพราหมณ์ให้เหตุผลว่า พระสมณะโคดมเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งฝ่ายพระมารดา ทั้งฝ่ายพระบิดา พระสมณะโคดมทรงสละเงินและทองมากมาย ซึ่งพวกนั้นเคารพท่านจังกีพราหมณ์ที่เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์มาก แต่ท่านจังกีพราหมณ์เคารพในพระผู้มีพระภาคที่ทรงสละเงินและทองมากมาย พระสมณะโคดมมีพระรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีพระวรรณะคล้ายพรหม มีพระสรีระคล้ายพรหม ทรงมีศีลเป็นอริยะ มีพระวาจาไพเราะ มีพระสำเนียงไพเราะ มีกามราคะสิ้นแล้ว เป็นกรรมวาที ไม่ทรงมุ่งร้ายต่อพวกพราหมณ์ เทวดาทั้งหลายถึงพระสมณะโคดมเป็นสรณะ พระสมณะโคดมทรงเป็นพระอรหันต์ แม้พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าปเสนทิโกศล แม้พราหมณ์โปกขรสาติพร้อมด้วยบุตรพัญญา ล้วนถึงพระสมณะโคดมเป็นสรณะทั้งสิ้น และท่านจังกีพราหมณ์ก็ให้เหตุผลต่อไปว่า ไม่ว่าจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ที่มาถึงโอปาสาทพราหมณคาม ย่อมเป็นแขกของจังกีพราหมณ์ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคก็ชื่อว่าเป็นแขกที่เราทั้งหลาย พึงสักการะควรไปเฝ้า ไม่ควรเสด็จมาหาเรา ท่านจังกีพราหมณ์กล่าวกับพราหมณ์ห้าร้อยคนนั้นว่า ดูกระท่านผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าทราบพระคุณของท่านพระโคดมพระองค์นั้นเพียงเท่านี้ แต่ท่านพระโคดมพระองค์นั้น มีพระคุณเพียงเท่านี้หาไม่ได้ ความจริงท่านพระโคดมพระองค์นั้นมีพระคุณหาประมาณไม่ได้ ซึ่งเมื่อพวกพราหมณ์ทั้งห้าร้อยคนได้ฟังดังนั้น ก็ตกลงใจที่จะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพร้อมกับท่านจังกีพราหมณ์ด้วย ทั้งหมดก็ได้ไปเฝ้า แล้วก็ได้สนทนากับพระผู้มีพระภาค ในขณะที่สนทนากันนั้น ก็มีมานพท่านหนึ่ง ชื่อว่ากาปะทิกะ ยังเป็นเด็กโกนศีรษะ มีอายุสิบหกปีแต่กำเนิด แต่ว่าเป็นผู้ที่มีตระกูลสูง เป็นผู้ที่รู้จบไตรเพท ชำนาญในคัมภีร์ต่างๆ ในระหว่างที่พราหมณ์ทั้งหลายผู้แก่เฒ่ากำลังเจรจาอยู่กับพระผู้มีพระภาค กาปทิกะมานพก็ได้พูดสอดขึ้น ซึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสห้าม ท่านจังกีพราหมณ์ก็กลับกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า กาปทิกะมานพเป็นกุลบุตร เป็นผู้ที่มีตระกูลสูง เป็นผู้ที่มีความรู้มาก อย่าทรงห้ามเลย เพราะเหตุว่ากาปทิกะนั้นเป็นผู้ที่สามารถที่จะโต้ตอบกับพระผู้มีพระภาคได้ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในครั้งนั้น แสดงให้เห็นว่าในสถานที่นั้นบุคคลมีความคิดต่างๆกัน มีความประพฤติต่างๆกัน ไม่ใช่แต่เฉพาะในครั้งนี้ แม้ในครั้งไหนๆก็เหมือนกันทั้งสิ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทอดพระเนตรไปทางกาปธิกะมานพ กาปธิกะมานพก็ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า มนต์คือคำสอนอันเป็นของเก่าของพราหมณ์ทั้งหลาย โดยนำสืบต่อกันมาตามคัมภีร์ พราหมณ์ทั้งหลายย่อมถึงความตกลงโดยส่วนเดียวว่าสิ่งนี้แหละจริง สิ่งอื่นเปล่า ดังนี้ ในเรื่องนี้ท่านพระโคดมตรัสว่าอย่างไร คือพวกพราหมณ์ ก็มีมนต์มีคำสอนที่ สืบต่อกันมา เพราะฉะนั้น กาปธิกะมานพก็ใคร่ที่จะได้ทราบว่าเมื่อพวกพราหมณ์ปักใจเชื่อตกลงใจเชื่อในมนต์ในคำสอนของตนว่าเป็นความจริง พระผู้มีพระภาคจะตรัสว่าอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสกับกาปธิกะมานพมีข้อความว่า พวกพราหมณ์ทั้งหลายหรือแม้พวกฤาษีทั้งหลายที่เป็นอาจารย์เป็นปาจารย์สักคนหนึ่งที่จะกล่าวว่า ข้อนี้เราทั้งหลายรู้อยู่ข้อนี้เราทั้งหลายเห็นอยู่ว่าสิ่งนี้แหละจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือหมายความว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอาจารย์จะเป็นปาจารย์ก็ตาม ที่สอนกันตามๆกันมานั้นที่จะมีอาจารย์หรือปาจารย์สักท่านหนึ่งที่จะกล่าวรับรองยืนยันว่ารู้อยู่เห็นอยู่ว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นไม่จริงนั้นมีบ้างไหม เพราะเหตุว่า ถ้าพราหมณ์เหล่านั้นได้ประจักษ์ความจริง ก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้รู้ความจริงรู้หนทางที่จะได้รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ซึ่งทุกคนพิสูจน์ได้เห็นได้รู้ได้ กาปธิกะมานพก็ได้กราบทูลว่าไม่มีเลย คือถึงแม้ว่าจะเป็นอาจารย์ถึงแม้ว่าจะเป็นปาจารย์ถึงแม้ว่าจะเป็นฤาษีที่เป็นอาจารย์ปาจารย์ที่มีคำสอนมีมนต์กล่าวสืบต่อๆกันมาท่านเหล่านั้นก็ไม่เคยประกาศไม่เคยปฏิญาณไม่เคยกล่าวว่าเราทั้งหลายรู้อยู่หรือว่าข้อนี้เราทั้งหลายเห็นอยู่ว่าสิ่งนี้แหละจริงสิ่งอื่นเปล่า พระผู้มีพระภาคตรัสกับ กาปธิกะมานพว่า เปรียบเหมือนแถวคนตาบอดซึ่งเกาะกันต่อๆไป แม้คนต้นก็ไม่เห็น แม้คนกลางก็ไม่เห็นแม้คนหลังก็ไม่เห็นฉันใด ภาษิตของพราหมณ์ทั้งหลายเห็นจะเปรียบได้กับแถวคนตาบอด เมื่อเป็นเช่นนี้ความเชื่อของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมหามูลมิได้ไม่ใช่หรือ ซึ่งกาปฏิกะมานพก็ได้กราบทูลว่า ในข้อนี้พราหมณ์ทั้งหลายย่อมเล่าเรียนกันมาไม่ใช่ด้วยความเชื่ออย่างเดียวแต่ย่อมเล่าเรียนด้วยการฟังตามกันมา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถึงแม้สิ่งที่เชื่อกันด้วยดีทีเดียว แต่สิ่งนั้นเป็นของว่างเปล่าเป็นเท็จไปก็มี ถึงแม้สิ่งที่ไม่เชื่อด้วยดีทีเดียวแต่สิ่งนั้นเป็นจริงเป็นแท้ไม่เป็นอื่นก็มี อันหนึ่งสิ่งที่ชอบใจดีทีเดียวสิ่งที่ฟังตามกันมาด้วยดีทีเดียวสิ่งที่ตรึกไว้ด้วยดีทีเดียวสิ่งที่เพ่งแล้วด้วยดีทีเดียวเป็นของว่างเปล่าเป็นเท็จไปก็มี ถึงแม้สิ่งที่ไม่ได้เพ่งด้วยดีทีเดียวแต่สิ่งนั้นเป็นจริงเป็นแท้ไม่เป็นอื่นก็มี นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าถึงแม้ว่าจะเคยศึกษาเคยได้ยินเคยได้ฟังตามตามกันมาเคยเชื่อเคยปฏิบัติตามตามกันมา ก็ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นจริงเป็นแท้ แต่ว่าความจริง สิ่งนั้นเป็นของว่างเปล่าเป็นเท็จไปก็มี นี่ก็เป็นเรื่องที่ได้ตรัสเตือนพุทธบริษัทไว้ ในครั้งโน้นด้วย ว่าเป็นผู้ที่จะต้องไตร่ตรองสอบสวนธรรมะไม่ใช่ว่าเมื่อได้ฟังตามกันมาพิจารณากันมาเชื่อกันมา ก็จะคิดว่าสิ่งนั้นถูกเสมอไปก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เป็นจริงก็ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสกับ กาปฏิกะมานพต่อไปว่า ดูกระภารทวาชะ บุรุษผู้รู้แจ้งเมื่อจะตามรักษาความจริงไม่ควรจะถึงความตกลงใจในข้อนั้นโดยส่วนเดียวว่าสิ่งนี้แหละจริง สิ่งอื่นเปล่า ขณะนี้ทุกท่านกำลังเป็นผู้ที่ตามรักษาความจริงหรือเปล่าคะ คือต้องการความจริงแสวงหาความจริง ต้องการรู้อริยสัจจะ ไม่ต้องการความคลาดเคลื่อนไม่ต้องการของเท็จหรือว่าไม่ใช่ต้องการของปลอม กาปฏิกะมานพ เมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ได้กราบทูลถามต่อไปว่า ท่านพระโคดม ก็ด้วยปฏิบัติเพียงเท่าไรจึงจะชื่อว่าเป็นการตามรักษาสัจจะ และบุคคลย่อมตรัสรู้สัจจะด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไร บุคคลย่อมบรรลุสัจจะด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไร กาปฏิกะมานพกราบทูลถามถึงสามข้อ คือกราบทูลถามว่าก็ด้วยปฏิบัติเพียงเท่าไหร่จึงจะชื่อว่าเป็นการตามรักษาสัจจะ การที่จะต้องการรู้แจ้งความจริงไม่ใช่ความเท็จนั้นจะ เป็นไปด้วยปฏิบัติเพียงเท่าไหร่ ซึ่งในข้อนี้พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสตอบว่าเมื่อมีศรัทธา ก็ควรที่จะได้พิจารณา ว่าสิ่งใดจริงไม่ใช่ว่าปักใจเชื่อ ไม่ใช่ว่าเมื่อฟังตามๆกันมาแล้วเชื่อตามๆกันมาแล้ว ก็ชื่อว่าเป็นผู้ตามรักษาสัจจะไม่ใช่เช่นนั้นแต่ผู้ที่ชื่อว่าตามรักษาสัจจะคือผู้ที่ต้องการรู้สัจจะที่เป็นความจริง จะต้องไม่เป็นผู้ที่ปักใจเชื่อในสิ่งที่เพียงได้ยินได้ฟังตามๆมาหรือว่าเชื่อตามๆมา ส่วนข้อสองที่กาปฏิกะมานพกราบทูลถามว่า บุคคลย่อมตรัสรู้สัจจะด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไหร่ พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่า ตามธรรมดาของบุคคลที่ต้องการแสวงหาความจริงนั้นก็ย่อมจะไปหาภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแต่ว่าเมื่อไปแล้วก็อย่าเพิ่งปักใจหรือว่าเชื่อโดยทันทีแต่ว่าจะต้อง ใคร่ครวญธรรมะของบุคคลนั้นว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่กล่าวธรรมะด้วยความโลภหรือไม่เป็นผู้ที่กล่าวธรรมะด้วยความโกรธหรือไม่เป็นผู้ที่กล่าวธรรมะด้วยโมหะความไม่รู้หรือไม่เพราะเหตุว่าถ้าเป็นผู้ที่กล่าวธรรมะด้วยความโลภเป็นผู้ที่กล่าวธรรมะด้วยความโกรธเป็นผู้ที่กล่าวธรรมะด้วยความไม่รู้ ธรรมะนั้นก็ย่อมไม่ใช่ความจริงไม่ใช่สิ่งที่จะให้ปัญญารู้แจ้งในธรรมะนั้นได้เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะดูบุคคลพิจารณาธรรมะซึ่งเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากสงบปราณีตไม่หยั่งลงได้แต่ด้วยความตรึกละเอียดบัณฑิตพึงรู้ได้ คือรู้ว่าธรรมะนั้นเป็นของจริงเป็นสัจธรรม ด้วยการที่ใคร่ครวญในบุคคลผู้กล่าวธรรมะและใคร่ครวญไตร่ตรองในธรรมะว่าธรรมะที่บุคคลนั้นกล่าวเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งหรือไม่เห็นได้ยากหรือไม่รู้ตามได้ยากหรือไม่สงบปราณีตหรือไม่ ส่วนคำถามข้อที่สาม ที่ กาปฏิกะมานพกราบทูลถามว่าบุคคลย่อมบรรลุสัจจะด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่าไหร่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภารทวาชะ การเสพจนคุ้น การเจริญ การทำให้มาก ซึ่งธรรมะเหล่านั้นแหลชื่อว่าเป็นการบรรลุสัจจะ ดูกระภารทวาชะ การบรรลุสัจจะย่อมมีได้ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้ บุคคลย่อมบรรลุสัจจะด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้ และเราย่อมบัญญัติการบรรลุสัจจะด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษที่จะต้องทำเลยใช่ไหมคะ นอกจากการเสพจนคุ้น การเจริญ การทำให้มาก ซึ่งธรรมะเหล่านั้นแล เสพอะไรจนคุ้น นามรูป ทั้งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เคยเสพลักษณะของนามและรูป ทางตาหู จมูก ลิ้น กายใจแล้วหรือยัง กำลังเริ่ม ที่จะเสพแต่ว่ายังไม่คุ้น เพราะฉะนั้นการที่จะบรรลุสัจจะ ไม่ใช่ด้วยการปฏิบัติอย่างอื่นเลย การเสพจนคุ้น การพิจารณานามทางตาจนคุ้น การพิจารณานามทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจจนคุ้น การมีสติระลึกรู้ลักษณะของรูปที่ปรากฏทางตาจนคุ้น การมีสติระลึกรู้ลักษณะของรูปที่ปรากฏทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ จนคุ้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าการบรรลุสัจจะย่อมมีได้ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้